พระสงฆ์ทั้งปวง
ก็นี่ยังยังไม่รู้เลยว่ารูปไหนจะพูด
จักเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด
แต่รูปไหนพูดก็รูปนั้นแหละ
จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
นี่เรารูปนี้แหละชื่ออะไรพระอะไร
แชมป์
พระแชมป์
ชื่ออะไรนะ แชมป์
ไม่มี ไม่เขียน
เขียนอีก
ไม่ได้เขียน
เขียน
ไม่ไม่มันไม่ชื่อไม่แชมป์
เขียนตัว
พุทธบัญญัติที่เราประพฤติปฏิบัติตาม คุณหมอนี่ก่อนนั่งตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนี้คุณครูครอบครัวของคุณครูนิกรคุณแม่กัลยาสถานพงศ์คุณอดิศักดิ์คุณอดิศรสถานพงศ์ ผู้ใหญ่วิสิตสถานพงศ์ร่วม สร้างหลังคาศาลาธรรมสังเวชหลังใหม่นี้เป็นปัจจัยหนึ่งหมื่นบาทเดี๋ยวจะได้มอบตรงนี้เลยเราพนมมือด้วยและสาธุดังๆด้วยคุณโยมสาธุ เป็นปัจจัยหนึ่งหมื่นบาทเพื่อที่เตรียมน้ำเพื่อที่จะกรวดรับพรจากคณะพระสงฆ์ทางนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยรายชื่อที่จะเข้าถวายไทยธรรมไทยทานนะเจ้าหน้าที่ ได้ วางไทยธรรมไทยทานเทียบหน้าพระสงฆ์ทุกรูปนะครับหลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จตัวแทนนะครับตัวแทนได้เข้ามาถวายเป็นคณะคณะไปนะครับขอเจริญพรท่านแพทย์สำรวยครับ
ซึ่งต่อไปนี้นะครับจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้เข้าถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ทัศนศึกษา ท่านผู้อำนวยการชูศักดิ์มาปรางจากโรงเรียนสวงวิทยาท่านผู้ใหญ่วิสิตสถานพงศ์ผู้ใหญ่สุภางมณี ประธานตรีพิสินชัยจันตรา คุณหมอมนัชยาสุขทองสาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวเสือนะครับ ท่านผู้ใหญ่ธนิกาจันทสุขนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
แต่งตัวให้มาคุณ
คุณคุณเอกแหละ
อ่าคุณเอ็กมีตัวแทนแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะเจริญพร
มาถวาย ครับลำดับต่อไปนะครับก็รับพรกรวดน้ำลำดับต่อไป
ติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค สตุมาเตภวัตวันตรายตันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ยติตังอริเยสุจุ สุตติสเวปัสสันตมนา ตุลังโหติตากินาเยตันตอนุโม ติวัญญวัจจังกโร ตุสัพพเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะสทาโส ภวันตุเตภวตุสัพ พลังรักขันตุสัพเพ
ไปแล้วหนึ่งร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็ขอให้ท่านเป็นคนยอดคนจริงๆนะครับทุกอย่างความสวยก็เป็นยอดความร่ำรวยก็เป็นยอดเช่นเดียวกันครับผม
พอผู้ใหญ่นี่นับเงินสิบรอบก็ไม่ตรงสักทีมันเยอะมากมายไก่กองมาเรื่อยๆครับผมนี่กำลังพูดคุยด้วยก็ลืมอีกแล้วนี่แล้วก็นับใหม่
อันไหนอันไหนก็ได้
โอ้ ทำไมอีกแล้วลืมลืมลืม เงินนะครับ ญาติโยมนะครับมากมายไก่กองบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับนับไม่ยอมเสร็จสักทีไม่หมดสักทีมาเรื่อยๆครับผม นะบุญไหลมาเทมาครับพี่น้องเอ้ยไหลไหลอีหลีครับ สุดยอดมากๆเลยครับบ้านสวงเฮาปีนี้ บุญใหญ่ครับบุญใหญ่ไม่มีเจ้าภาพครับทุกคนคือเจ้าภาพครับผม สาธุ
รางวัลที่หนึ่งตะกี้น่ะออกออกทะเบียนรถหนูสี่ตัวเลย
ว้าว
เอาอีหลีแต่หนูไม่ถูกไม่เพราะว่าหนูไม่ซื้อ้
แล้วถูกไหม โอ เอา เอา
สามหกสี่สี่อ่ะทะเบียนรถหนู
ไม่เนาะเสียดายเสียดาย
ขอ
มัน
อนุญาต
ครับ
ยอดปัจจัยตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ต่อยอดขอคุณหมอธนพรสถานพงษ์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมะเสืออีกร้อยหนึ่งนะครับคุณแม่น้อยจากวัดศรีบุญเรืองมาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทขอให้ท่านเป็นยอดของคนยอดของความร่ำรวยสาธุ
ต่อบุญต่อบุญ
อยู่ไม่ได้ เออท่านประธานตรีพิสิทธิ์กาญจนาต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุ การประการใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
คุณยายจะมาต่อยอดบุญกุศลครับผมสุดยอดมากเลยคุณยายแข็งแรงมากครับผมมาต่อยอด
คุณยายสุดยอดนะเอ
<laughs> เออ
อคุณยายนิยมสว่างภพเออ ท่าน สร้างบุญสร้างกุศลท่านจะให้ความสำคัญโดยตลอดนะครับ
ไหวไหมนี่
ผมจะรอต่อยอดคนสุดท้าย
ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่นิยมสว่างภพนะครับ
ผมจะได้เป็นพระเอก
ท่านใดยังไม่ได้มาต่อยอดให้เป็นยอดของคนเรียนเชิญเลยนะครับ
ผมจะต่อยอดคนสุดท้ายผมจะได้เป็นพระเอก
อาจารย์สมพงษ์ว่าจะสรุปต่อยอดเลย อาจจะเป็นยอดที่สุดของยอด
<laughs> สาธุ จะอนุโมทนาสาธุ
กองกฐินด้วยจำนวนเงินแปดร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
บุญต่อยอดครับผม สาธุครับผม
ครับ
นี่ของคุณครู
ครับห้าร้อย
ทั้งทั้งหมดเลย
ครับผม โบตรงท่อนเอาบุญครับ
อาจารย์สมปองเอมรัตน์นะครับท่านร่วมต่อยอดจำนวนเงินห้าร้อยบาทก็ขอสา
สาธุครับผม
ธุนะครับ ตอนนี้คุณแม่ทองจันทร์จะเตรียมต่อยอดนะครับคุณตัวของผู้ช่วยราชยา อ๋อ
เดือนแล้วจะใช้เงินเก่าออกให้หมดครับผมเพื่อจะเอาไว้เงินใหม่ไว้ใช้ต่อ <laughs> เลยต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญบ้านเราเองครับผม สาธุหลายๆครับผม หลวงพ่อก็จะต่อยอดแล้วครับผม
คุณบุญเลิศพรพลนะครับจากหัวเสือ ร่วมต่อยอดด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ท่านก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ เออพระครูสังฆรักษ์ เออธรรมรงฤทธิ์ปัญญาวชิโรวัดศรีบุญเรือง ท่านต่อยอด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามร้อยบาท ก็ขออนุโมทนาสาธุ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบห้าบาทครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปด
สี่ร้อยหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทครับผม
ครับเลขสวยนะครับอาจารย์
เลขสวยครับผมสาธุครับผม
สาธุ
สาธ
นะครับสา ธุ
ุ
ก็
กับสองโรงเรียนด้วยกันก็คือโรงเรียนก็คือสวงวิทยาคมเป็นโรงเรียนใหญ่และก็สวงพัฒนาศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาอยู่ในเขตของชุมชนเรามีงานอะไรแล้วทั้งสองโรงเรียนนี้ไม่เคยพลาดนะต้องช่วยต้องมีกิจกรรมร่วมทุกงานทุกทุกครั้งผ่านไปนะที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนั้นและก็ชุมชนของเราก็มีหนึ่งชุมชนก็คือห้าชุมชนด้วยกันก็คือหนึ่งก็คือสวง บ้านภูมิสวงบ้านอรุณพัฒนาบ้านบกและก็บ้านตาถึงนี่ก็อยู่ในชุมชนของเราจึงมีคำว่า ห้าบวกหนึ่งแล้วก็ห้าบวกสองบวกสองแล้วตอนนี้ก็ สองนี่ก็คือ วัดวัดสองก็คือวัดสวงและก็วัดหนองกระเจ็บวนารามสองอีกสองก็คือโรงเรียนสวงวิทยาคมโรงเรียนสวงพัฒนศึกษาเนี่ยก็คือชุมชนของเราและก็ได้รับศรัทธาสาธุชนจากญาติโยมบ้านใกล้เรือนเคียงที่มาร่วมในการทอดกฐินสามัคคีของปีนี้ในวันที่สามพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบ้านสวงของเราเป็นอันเสร็จสิ้นไปในครั้งนี้และก็ในสุดท้ายท้ายสุดนี้ในนามของคณะสงฆ์ วัดบ้านสวงก็ขอ อ้างอิงถึงคุณพระศรีรัตนตรัยอันประกอบด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงคุณงามความดีที่คณะสงฆ์ในอาวาสนี้ จงมารวมเป็นมหันตเตชานุภาพสนับสนุนเกื้อกูลหนุนนำส่งส่งเสริมให้บรรดาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงโชคดีโชคลาภคูณทวีมั่งมีสีสุขมั่งมีร่ำรวยเดินทางใกล้ไกลก็ขอให้ปลอดภัยทุกที่ทุกสถานคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมดังที่คิดสำเร็จดังที่หมายจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
เจริญพ ร
ท่านพระครู สังฆรักษ์ ธรรมรงฤทธิ์ปัญญาวชิโรวัตศรีบุญเรืองท่านให้ความเมตตาเป็นอย่างมากเลยครับ ที่จริงท่านติดเครื่องเสียงมาด้วยแต่ไม่ได้วางเนื่องจากเวลาไม่พอ มิฉะนั้นจะได้ฟังเครื่องเสียงดีมีคุณภาพจากวัดศรีบุญเรืองนะครับ